สวัสดีค่ะนักเรียน สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับคุณครูเหมียวกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูเหมียวนะคะ จะพามาทำกิจกรรมเสริมประสบการณ์ หน่วยการเรียนรู้เรื่อง วันขึ้นปีใหม่นั่นเองค่ะนะคะ โดยสำหรับหัวข้อนี้นะคะ ในวันนี้ที่เราจะมาเรียนกัน คุณครูเหมียวจะพามาทำความรู้จักเกี่ยวกับเครื่องหมายบวกนะคะ เครื่องหมายบวกนะ หลายคนน่าจะรู้จักกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาทบทวนกันอีกหนึ่งรอบนะคะ เครื่องหมายบวกก็คือเครื่องหมายที่ใช้การทั่วไปเพื่อรวมของสองสิ่งเข้าด้วยกันรวมกันเป็นหนึ่งนะคะ ยกตัวอย่างเช่นครูเหมียวมีไข่ไก่อยู่สองลูก อีกมือหนึ่งของครูเหมียวก็มีไข่อีกสองลูกนะคะ
สองลูก
รวมกันเอามาบวกกันก็จะมีทั้งหมดสี่ลูก
สี่ สี่ลูก
ถูกต้องค่ะนะคะ โดยนอกจากนี้นะคะเรายังสามารถเขียนไว้ไว้หน้าตัวเลขเพื่อแสดงว่าตัวเลขนั้นเป็นจำนวนบวก เช่นบวกห้านะคะ แต่เราจะไม่ได้เห็นการใช้เครื่องหมายบวกในลักษณะนี้บ่อยนักนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันยกตัวอย่างนะคะ นักเรียนมีส้มอยู่สามผล คุณครูเหมียวเอามาเพิ่มอีกสองผล คุณครูเหมียวถามว่าคุณครูเหมียวจะมีส้มทั้งหมดกี่ผลคะ มีใครตอบได้บ้าง คุณครูเหมียวจะมีส้มทั้งหมดกี่ผลคะ อะไรนะคะ
ห้าค่ะ
ห้า โอเค เราจะมีทั้งหมดห้าผลนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะที่ตอบนะคะ เราก็จะมีทั้งหมดห้าผลนั่นเองค่ะ ก็คือเอามาบวกรวมกันนะคะอ่ะต่อมาคุณครูเหมียวถามอีกนะคะ คุณครูเหมียวมีเค้กสตรอเบอรี่แสนอร่อยอยู่สองก้อนนะคะ คุณครูเหมียวอยากกินอีก คุณครูเหมียวอยากกินอีกหนึ่งก้อน เออรอสักครู่นะคะ เห็นไหมคะ
ไม่โอเคเห็นแล้วค่ะ
แล้วค่ะ
โอเคค่ะ คุณครูเหมียวจะมีคุณครูเหมียวจะได้กินเค้กไปทั้งหมดกี่ผลคะ คุณครูเหมียวนะคะ กินเค้กไป
สามค่ะ
ทั้งหมด อ่าสามผลเอ้ยสามสามก้อนใช่ไหมคะ คุณครูเหมียวกินเค้กทั้งหมดสามก้อน โอเคค่ะ ถูกต้องค่ะ แปลว่าเราเริ่มทบทวนกันได้แล้วว่าจำนวนบวกคืออะไร อ่ะอีก เอาอีก เอาอีก คุณครูเหมียวกินแอปเปิลไปสี่ผลแอปเปิลเขียวนะคะ
หนูไม่เห็นค่ะ
หนูมองไม่เห็นค่ะ
โอเค รอสักครู่นะคะ
หนูไม่เห็นค่ะ
เห็นยังคะ
เห็นแล้วค่ะ
แล้วค่ะ
คุณครูเหมียวกินไปสี่ผล แล้วคุณครูเหมียวก็กินเพิ่มไปอีกสองผล รวมกันแล้วคุณครูเหมียวกินแอปเปิลไปกี่ผลคะ
หกค่ะ
อ่า
หก
หก
ถูกต้อง
สอนค่ะ
ค่ะ
ค่ะ เรากินแอปเปิลไปทั้งหมดหกผลนั่นเองค่ะ เก่งมากๆเลย อ้าว อันนี้น่ากินจังเลย คุณครูเหมียวยังไม่ได้กินข้าวเช้า คุณครูเหมียวกินแฮมเบอร์เกอร์ไปสามอัน โอ้โห
ไม่เห็นอีกแล้วค่ะ
เดี๋ยว
ไม่เห็นอีก
<laughs>
หนูก็ไม่เห็นค่ะ
แล้ว
เห็นยังคะ
เห็นแล้วค่ะ
เห็นแล้วค่ะ
อ่า โอเคค่ะ คุณครูเหมียวกินแฮมเบอร์เกอร์ไปสามอัน แล้วก็กินเพิ่มอีกหนึ่งอัน คุณครูเหมียวกินแฮมเบอร์เกอร์ไปทั้งหมดกี่อันคะ
สี่ค่ะ
สี่ค่ะ
ค่ะ
อ่า สี่อัน เก่งมากนะคะ อู้ น่ากินมากเลย สงสัยต้องไปหากินแล้วนะคะ ตอนนี้ อ่า นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาทบทวนกันอีกหนึ่งรอบนะคะ สองบวกสี่เท่ากับเท่าไหร่คะ บวกกัน ชูนิ้วมาสี่
ไม่เห็นค่ะ
กับสอง เห็นยังคะ
เห็นแล้วค่ะ
อ่า คุณครูเหมียวนะคะ ชูนิ้วมาสองกับสี่รวมกันได้เท่าไหร่คะลูก
หกค่ะ
อ่า ได้หกนะคะ ต่อไป อ่า เดี๋ยวคุณครูเหมียวถามคนอื่นบ้าง อ่า แชมเปี้ยน สี่บวกสี่ได้เท่าไหร่ครับ สี่บวกสี่ได้เท่าไหร่เอ่ย แปด เก่งมากค่ะ อ่า อีกสักคนหนึ่ง ไหนสุ่มถามใครดีเนี่ย ถาม ถามพีดีกว่า พี ห้าบวกสองเท่ากับเท่าไหร่คะ ชูนิ้วมาห้า
สิบเอ็ด
โน ชูนิ้วมาห้า แล้วเพิ่มไปอีกสอง คุณครูเหมียวมีกี่นิ้วคะ
เจ็ด
อ่า เจ็ด ถูกต้องค่ะ นะคะ จำนวนบวกจะมีการทำงานลักษณะนี้นะ คือการเพิ่มจำนวน ให้ทุกคนเตรียมใบงานอันนี้ขึ้นมาเลยค่ะ ใบงานอันนี้นะคะ โอ้ เลขง่ายมากเลย หวังว่าจะไม่มีใครทำผิดนะคะ
หนูไม่เห็นค่ะ
ไม่เห็นอีก
เห็นหรือยังคะลูก
ไม่เห็นค่ะ เห็นแล้วค่ะ เห็นแล้วค่ะ
ให้ทุกคนเตรียมใบงานอันนี้ขึ้นมานะคะแล้วเริ่มทำได้เลยค่ะบวกเลยหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับ สองเป็นต้นนะคะอ่ะลองใช้นิ้วเราค่อยๆเพิ่มจำนวนไปทีละหนึ่งนะคะอันนี้ หาผลบวกง่ายๆนะคะแค่บวกไปหนึ่งเองเดี๋ยวลองทำกันได้นะคะอ่ะ
หนึ่งบวกหนึ่งได้สอง
โอเคค่ะระหว่างนี้นะคะเดี๋ยวคุณครูเหมียว
สองบวกหนึ่งได้สาม
จะ อ่าเดี๋ยวช่วยปิดไมค์ให้หน่อยนะคะลูกเดี๋ยวเพื่อนรู้คำตอบกันหมดนะอ่ะเดี๋ยวคุณเหมียวปิดให้ โอเคค่ะสวัสดีค่ะคนที่เข้ามาใหม่มีใครเนี่ยปัญญาสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะปัญญา สวัสดีค่ะเดี๋ยวปัญญาหาใบงานอันนี้มาทำได้เลยนะคะลูกใบงานคณิตศาสตร์นะคะเป็นการเพิ่มจำนวนผลบวกนะคะอ่ะ เริ่มทำได้เลยค่ะวันนี้นะคะใบงานเราง่ายง่ายแค่บวกหนึ่งเพิ่มเข้าไปเองง่ายๆนะคะ เมื่อกี้คุณครูเหมียวเฉลยข้อหนึ่งไปแล้วนะคะว่าหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองนะคะ อ่ะ
เป็นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเลยอะค่ะ
ไม่ไม่รู้นะเดี๋ยวต้องรอดูก่อนนะคะไม่บอกหรอกว่าถูกไหมนะคะลองทำไปเรื่อยๆนะคะ อ่ะ เดี๋ยวระหว่างทำเดี๋ยวคุณครูเหมียวจะเริ่มเฉลยช้าๆทีละข้อนะคะวันนี้ทำง่ายเด็กๆน่าจะทำกันเร็วนะคะโอเคค่ะ ข้อหนึ่งนะคะหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองนะคะ สองบวกหนึ่งเท่ากับ สาม สาม บวกเพิ่มไปอีกหนึ่งคือ สี่ นะคะ สี่บวกหนึ่ง คือ ห้า ห้า บวกหนึ่งเท่ากับ หก หก บวกหนึ่ง เท่ากับ เจ็ด เจ็ด บวกหนึ่งเท่ากับ แปด แปด บวกหนึ่งเท่ากับ เก้า เก้าบวกเพิ่มไปอีกหนึ่งเท่ากับ สิบนั่นเองนะคะอ่ะเดี๋ยว
เสร็จแล้วครับ
อ่าตังเสร็จแล้วเดี๋ยวตังลองบอกข้อนี้ครูเหมียวหน่อย สองบวกหนึ่งเท่ากับเท่าไหร่คะลูก
สามครับ
อ่าสามถูกต้องค่ะขอบคุณมากค่ะตังเดี๋ยวตังเขียนชื่อให้เรียบร้อยด้วยนะคะ อ่าเดี๋ยวถามอลิสดีกว่าอลิสอลิสกำลังกินข้าวอยู่เดี๋ยวค่อยไปทำย้อนหลังเนาะอลิสสามบวกหนึ่งเท่ากับเท่าไหร่คะ
สี่ค่ะ
สี่ถูกต้องค่ะขอบคุณค่ะสาวน้อยนะคะอ่าเดี๋ยวดูเพิ่มซิมีใครที่เสร็จแล้วบ้างนะคะอ่ะเห็นโดนัทเงยหน้ามาโดนัทสี่บวกหนึ่งเท่ากับเท่าไหร่คะ
เจอค่ะ สี่บวกหนึ่งเท่ากับห้าค่ะ
อ่าเก่งมากค่ะอ่ะข้อต่อมานะคะหกบวกหนึ่งเท่ากับ เจ็ด นะคะ ต่อไป แปดบวกหนึ่ง เท่ากับเก้า สิบบวกหนึ่งเท่าไอ้เก้าบวกหนึ่งเท่ากับสิบนะคะ หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับ สอง เจ็ดบวกหนึ่ง เท่ากับ แปด ห้า บวกเพิ่มไปอีกหนึ่งเท่ากับ หก อ่าส่วนใหญ่น่าจะมีคนทำเสร็จกันบ้างแล้วเดี๋ยวดูเพิ่มซิว่าเผื่อมีใครช่วยครูเหมียวได้บ้างนะคะแชมเปี้ยนช่วยครูเหมียวหน่อยนะลูก เก้าบวกหนึ่งเท่ากับเท่าไหร่คะ
สิบสิบเพราะว่าหนูทำเสร็จแล้ว
เก่งมากเลยสไปเดอร์แมนของครูทำเสร็จแล้วนะคะอ่าเก่งมากๆเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวดูซิมีคนอื่นพอช่วยคุณครูเหมียวตอบได้บ้างไหม เอ๊ะมีใครว่างๆอีกนะ อ่า
ครูเนี่ยค่ะหนูหนูเสร็จแล้วเราก็เขียนชื่อเสร็จแล้วด้วยค่ะ
ดีมากค่ะเดี๋ยวคุณครูเหมียวรอตรวจนะคะอ่ะเดี๋ยวดูคนอื่นอีกนะคะถามใครดี อ่าอ่ะอลิสละกัน <laughs> อลิสนั่งว่างช่วยครูเหมียวหน่อยหกบวกหนึ่งเท่ากับเท่าไหร่คะ
เจ็ดค่ะ
เจ็ดเก่งมากค่ะปูนสวัสดีค่ะ โอเคปูนช่วยครูเหมียวหน่อย ห้าบวกหนึ่งเท่ากับเท่าไหร่คะ
ครับ หกครับ
เก่งมากขอบคุณมากค่ะโอเคเลย ไหนมีใครว่างอีกช่วยครูเหมียวได้อุ่นใจ อุ่นใจช่วยครูเหมียวหน่อยได้ไหมอ่ะ อุ่นใจจ๋า ไหนช่วยตอบครูเหมียวหน่อยเจ็ดบวกหนึ่งเท่ากับเท่าไหร่คะ
แปดค่ะ
เก่งมากขอบคุณค่ะอย่าลืมทำใบงานมาส่งครูเหมียวด้วยนะ โอเคค่ะที่เหลือเดี๋ยวครูเหมียวทำเองนะคะสามบวกหนึ่งนะคะเท่ากับสี่ ค่ะ สองชูนิ้วมาสองนะคะแล้วเพิ่มไปอีกหนึ่งก็คือสามนะคะ สี่ สี่บวกอีกหนึ่งเท่ากับ ห้า แปดบวกหนึ่งเท่ากับ เก้า และสุดท้ายง่ายสุดๆเลย ใครช่วยตอบครูเหมียวหน่อย หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับ
สามค่ะ
สองเก่งมากเลย
สอง
เย่สองนะคะ ถูกต้องค่ะนะทั้งหมดก็จะประมาณนี้นะคะคำตอบคำตอบวันนี้ง่ายง่าย
แต่หนูมองไม่เห็นอะไรเลยนะคะ
<laughs> เห็นยังคะ
No ก็ yes yes yes
Yes
Yes
okay
ค่ะ yes yes
okay you can see that โอเคค่ะ หลังจากที่เด็กๆทำเสร็จแล้วนะคะ เขียนชื่อนะ เขียนชื่อจะเขียนด้านล่างหรือด้านบนก็ได้นะคะ ใช้ไม้บรรทัดนะจะได้สวยๆนะคะ เขียนตัวบรรจงเต็มบรรทัดเหมือนเดิมนะคะ เขียนเสร็จแล้วนะคะ มุมขวาบนตรงนี้นะ ใส่เลขที่นะคะ จะเขียนทั้งสองที่เลยก็ได้จะเขียนในวงกลมด้วยก็ได้ หรือจะเขียนเพิ่มตรงชื่อก็ได้นะคะ จะได้เป็นการฝึกตัวเองให้เขียนเขียนแบบเต็มๆให้เป็นนะคะนะคะ เลขที่นะคะทำเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ ต้องทำยังไงคะ ตรวจสอบให้เรียบร้อยว่าเราบวกลบเออเราบวกถูกไหมนะคะ เราทำผิดไปหรือเปล่านะคะ ลองตรวจคำตอบอีกหนึ่งรอบ แล้วก็ส่งคุณครูเหมียวมานะคะอ่าโอเคค่ะ โดนัทเสร็จแล้วทำเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมนะถ่ายรูปนะคะ ถ่ายรูปใบงานของเราส่งลงในไลน์กลุ่มนะคะ เพื่อที่คุณครูเหมียวจะได้ตรวจดูว่าเด็กๆ บวกเลขถูกหรือเปล่านะคะ โอเคค่ะ ก็วันนี้ก็ได้จบลงไปแล้วนะคะ เป็นไงกันบ้างคะ หวังว่าเด็กๆนะคะ จะทำกันถูกหมดเลยและขอให้มีความสุขในช่วงวันปีใหม่นะคะสำหรับวันนี้คุณครูเหมียวขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ครูเหมียวคะเมื่อ